ไม่ใช่แหละ
ครับสวัสดีทุกคนคนนะครับ วันนี้พวกผมกับ
เนาะ
เออครับ ผมจะมาสอนสร้างรถ
อ้าว
เดท
แล้วแกเป็นยังโรคยัง
มาสร้างเลยนะครับ
อ้าวอีกละบัดนี้ เอาอีกละ
เอ้ยเอ้ยคอยค้านิดนึงนะครับ
ไม่ไม่ไม่แล้วค่อยรู้ค่อยไป นอกจากค่อยบ่รู้อย่างว่าค่อยว่านะ
เฮ้ยไม่ใช้แล้วไอ้สัตว์
ถ้าค่อยรู้ค่อยไป ค่อยไปแวะหาหรอก
ได้เลยนะครับ
ค่อยบ่รู้
มันค้างอ่ะ มาครับ
ค่อยรู้ค่อยแวะหา
สร้างเลย
รู้ว่าสบายไม่สบายเนาะทำอยู่ได้ แต่ว่าเนาะค่อยก็นานๆทีก็บางทีก็
สร้างเลยนะครับ อ่าก่อนอื่นต้อง เอ่อตี
เอา
ตีนะครับ ต้องไปหามุมสุกสองนะครับ
ไปนะหวัดดีหน่อย
นะครับ
อย่านะหวัด
แล้วก็ต้องสอบ
อย่าหาว่า
วง
เอ้าไม่ใช่แหละ
ไหน ดีครับ
ไว้
เราหาที่สร้างครับ
เออมันก็หนักเลยเนี่ย
สร้างนี้ครับ ผมจะจำได้นะสัตว์
ก็ได้ไปไปแวะมัน
แน่นะครับ สร้างเนี่ย
เกียดเนี้ยยังค่อยๆเกียดเนาะ มาอย่างก็มามามาแวะกูวายอยู่เลย
นะ แจ๊ะแจ๊กันไปเลยอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับโอ้ยใช่ละไอ้สัตว์
ไอ้นักเรียนยังไงเนี่ย พ่อไม่มาเลย เออ
นี่ครับ ใส่เข้าไป
เออบนบนหน้ามันคือเมียเฮ้ยไม่จริงเลย เออลูกเมียนี่
นี่เลยนะครับ
แค่หนังเนี่ยเนาะ
พอห่างสักนิดนึงนะครับ นิดนึง ครับ
แล้วเมีย เนี่ย
นี่นะครับ ก็ต้อง
อ่า
นะ
เราไปกันหน้ากีเห็นหน้าดีโตนลูกเมย์
แล้วนะครับผมจะลืมอะไรบางอย่างไป สองที่มันไปสัตว์ มานะครับ อ่า ผมจะสร้างแล้ว
เอานางเฮ็ดเอาเฮ็ดเอาตาเด็ด
แจกเลย
รถย่างโดนอ่ะ
เราจะต้อง
นางจากร้อยคนก็ไม่ยังพวก
เอาล้อใส่ไปนะครับ
เอา
บล็อกเลยนะ
กินยังนะ
เออครับ
คือโอ้กินข้าวยัง
กินแล้ว
กินแล้วหรือ
อืมไม่ต้องสนใจนะครับอันนั้นพี่นะครับ
ต้องผักเข้ากัน
เออ ก็ลืมไป ใส่อันนี้เข้าไป ต้องจะต้องใส่อันนี้เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับ สามนาทีผ่านไปกูจะสร้างรู้สึก อ้าวขอโทษนะครับ
หมอนั่งมานะคนเดียวก็ <laughs>
รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย และมีเนื้อหา ไม่ควรเหมาะสมเลย เด็กๆคนละคนนะครับ จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บเอาเฮียสกิลตันติดเป โอ้บอดี้ดีดู เอา ถ้าจะสี่นาทีแล้วครับ ที่สร้างเสร็จไปแล้ว หนึ่งนาทีที่แล้วนะ ผมลีลาไง เอา เอาเลยครับ จะเรียกไปก่อนเกะกะ ลองเอาหินเรืองแสงไปก่อนหินเรืองแสงนะครับ ในน้ำนะครับในน้ำ นะเจ๊เอ
เนี่ย
จะได้แบบสว่างจ้าโดยโปรโมทพันเกี่ยวกันในสัตว์
เอ้ยจะฝากกันไปลงลงอยู่ไหนเนาะมาฝากกันจะเคลียร์มานะ โอ้มึงดูเด็กน้อย
เออ เออ เออนะครับ สร้างอย่างนี้เลยนะ
เซตเอาเซตมาให้ได้ กินก้อนแล้วไม่ให้เก็บ
สร้างแบบนี้เลย นี่คือรถเดดพูลแท้ แท้จริงแท้กว่าอีกอ่อน
มันไม่ไล่ยางฮะล่ะ
ใส่เข้าไปใส่เข้าไป อาทีมันไป
ก็เดือวายไอ้ป่าก็ผัก
ไม่รู้หรอก
อีกอีกบอกเลยอีกบอกเลย
ลงสิ
ไม่รู้เรื่องนึงเลย เออไม่รู้เคยมาเนาะ
โอ้ไอ้ป่า
ไปนะครับ
ยังหรอกว่าตั้งให้
ก็ สีว่ามันแปลก ก็ต้องเอา วักเคียเลย ตรงนี้ครับ ตกแต่งนะครับตกแต่ง
ว่ากันนะ
นี่คือข้างล่าง
คุณจะมีโต๊ะนึงวะ
นี่ แต่งตกแต่ง เกี่ยวกันไหมเลย ต้องเอา
ภาคไหน
ต้องเอา เอาเอาอะไรกันดีครับ
อ่ะ
จะเอา
เรื่อง
มดมด ช่างไปเลย แล้วมันเกี่ยวนะครับ แล้วมันก็เรา
จากแล้วเขาตำว่าเห็ดหลายต้องแซ่บตี
คิดก่อน ลืมแล้ว อ๋อนึกออกแล้วเอา นี่นะครับนี่ นี่นะครับ แล้วรถเด็ดโคมันก็จะเขื่อนด้วยนะครับ ว้าวสีแสง เวลานะครับก็ต้อง นี่ อันนี้ด้วยนะครับ เอ่อ เฮ้ยไม่ใช่ละ เฮ้ย เจ็ดนาทีผ่านไปแล้ว
แค่พอ
ไปนะครับไป เฮ้ยเฮ้ย ใส่หมดเลยนะครับ แล้วแจ๊แจ๊ ถ้าท่านผู้ชม ชอบอย่าลืมกด subscribe นะครับ
ใช่เนาะ มามาเลย
จะไม่เสร็จ
ยกมาเนี่ยคำนึง หมูค่อย
ไม่กินอะไรสักอย่างเลย
เฮ้ยมันค้างนะครับมันค้าง
คราวนี้ ทำไงไปได้บน
เอ้ยล็อก
ไปเขาคนนั่นไงหน่อยเด็กแวะไกล
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
แล้วถ้ามันเก่าไง
มันค้างมันค้าง
เอาตรงนี้ ตรงเข้าไปว่า
อ้าว
ก็ออกบอกออกเลย
ช่างไม่เลย
ออกของตลาดเขา
เอาตอนแรกกลับผังเก่าสิ
เอ้เล็ดพุงต้องเขื่อนแบบนี้ครับ
ทางบดีไว้ขับซ้าย
โคตรเขื่อน
เหลือ
เออ
ข้างหลังเจอกันเด่นกันหน่อย
นะ
ดูตุ๊กเป็นลุ่มเว้ย
ลุ่มไล่อ่ะกูกันลุ่มไล่แล้วบอต้องกลับยุ่งกลับหาตลาดพอ
ลุ่มไล่อ่ะ
เลยนะครับ
รถของมันโลดอ่ะ
เวรกรรม
รถมันตามมันกู
รถเดดคูของแท้ แต่ที่จริงเดดคูมันไม่มีรถหรอก เดี๋ยวเพิ่มไปกว่านี้
กินหิว
เดี๋ยวเสียงไป
ตัวหมาก็ไผ่หวะ
เสร็จแล้วนะครับ รถเด็ดคู่ของเรา เสร็จแล้ว
มันไม่ถึงบ่มเลยนะ
ตึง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  ตึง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  เสร็จแล้วรถเด็ดคู่ ถ้าท่านผู้ชมชอบอย่าลืมกด
โอ้ ไม่นี่ไม่
subscribe หรือ
ไม่
ถ้า พวกคนไม่ชอบอย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับผมขอร้องแหละแค่นี้บ๊ายบายชิวๆ
เอากุ้งเนี่ยหมาให้กินไหม ให้กินแล้วเหรอบอกบอกอีกห้ามันว่ามัน
บอ น้อยเดียวนะกูห้ามมึงเดียว กิโลละเพียง
ไม่ได้กินเล่นเกม
ลองแต่กอง แม่ขวดหรอ เลยนะโอ้ ไม่ไหวมัน มันกระดอนหวาย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อ๋อล็อก นี่คือรถดีภูของเรานะครับ นะแจ๊ะแจงไปเลย
กินนะ กินนะ
ไปครับรถเด็ดภู
โอ
ครับ
้
บ๊ายบายเจี๊ยบเจี๊ยบ
ไม่อยู่กันหรอกมา
วันนี้แล้วนะครับ ขอลาไปก่อนด้วยภาพรถเดดคู ตึงตึง ตึงตึงตึง
ให้มาฟังเนาะ
ตึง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 จะไอ้สัตว์
หัวมาเห็นรัวนี่แต่ดูกับใหญ่สันมั่วมา
อ้าว ตึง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  ตึง ตึงตึงตึง ชักแม่งเลยครับ โอ้ยครับตกแต่งตกแต่งสักหน่อย เสร็จแล้วรถที่พวกเรา ร่างมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมนะไอ้สัตว์ เห็นไหม มันจากไหนสัตว์ แบบนี้เลยแบบนี้เลย จบแล้วครับ